มีตู้เย็น ห้องคือกว้างมาก ห้องก็คือแบบตีลังกาได้ ดูสระว่ายน้ำของเขาก่อนจ้า ความกลางป่า จิบเบาๆ ชมวิวแบบกินบรรยากาศแบบโอ้ยอิ่มเหมือนข้าวเลยอ่ะเออ ต้องขอบอกเลยว่าสเต็กคือ the best แบบจับใจอ่ะเออ ไปเที่ยวเขาใหญ่กัน เป็นที่แรกเลยกับบ้านไม้ชายน้ำ เดี๋ยวเรามาแวะกินข้าวกันที่นี่นะครับ แต่คืออะไร ข้าวของแบบเยอะแยะวุ่นวาย ของเล่นก็น่ารักเต็มไปหมด มันว้าว บรรยากาศโซนร้านอาหารก็คือแบบว่ามีความติดลำธารมีความสวยงามบรรยากาศดีเก๋กูดอาหารมี แปดสิบแปดแสนล้านอย่างดูเมนูเต็ม นี่คือยังรู้สึกว่าแบบจึ้งไม่หายกับของเล่นนะดูดิเจ้าหญิงเอ้ย อาหารมาแล้วจ้าน้ำพริกสามเกลือ ต่อมาเป็นต้มแซ่บเนื้อน้องลาย มาอีกหนึ่งกับแกงป่าเขียวหวานหมูกับปลาสลิดทอด และหมูผัดกะปิสตอ จ้วงสิจ๊ะ อือหือ อือหือ เอาอีกมันแซ่บ เมื่อเราทานข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปคาเฟ่กันต่อ มีสะพานข้ามแบบงดงามตามท้องเรื่องตามลำธารอ่ะบกมืออ่ะยกแขนไปเลย ที่นี่นอกจากจะมีร้านอาหารและคาเฟ่แล้วก็ยังมีที่พักโรงแรมสวยๆ ดูสิ มีความไทย มีความเก๋นะ มีดูดิ ต่างๆ โอ้ ที่พักงดงาม เป็นวิถีตามวิถีของคนเขาใหญ่ ที่นี่ก็จะมีความตกแต่งแบบเป็นธรรมชาติเห็นไหม มีต้นไม้นานาพันธุ์ไม้เลื้อยไม้ตั้งไม้ประดับไม้ดอก ของตกแต่งก็ดูแบบว่าวินเทจนิดๆเก๋ๆกรุบๆมาถึงแล้วในส่วนของคาเฟ่คาใจ เธอต้องบอกว่าแว็บแรกก็คืออลังการ ของแบบของเก่าเยอะแยะ คือแบบอยากได้ทุกอัน ถ่ายรูปทุกจุด เพราะว่าไม่เคยเห็นนะเนาะ อ้าวฉันดีใจที่โดดเด้าก้าวชานอ่ะอึอ๋อในส่วนของร้านอาหารเขาก็จะให้คูปองมาดื่มด่ำบรรยากาศกับคาเฟ่ได้ต่ออีกเป็นส่วนลดนะ ให้เข้ามาชิมให้เข้ามาดู ฉันก็เลยสั่งเป็นชาบักนาว และลาเต้ลาเต้ ที่ฉันจึ้งไปอีกก็คือมีโซนของริมผาลาพิงริมวิวลำธารด้วยนะ ทานได้อิ่มท้องแล้วฉันก็มาถึงที่พักแล้วจ้า เรามาพักกันที่โรงแรมราบาริสเขาใหญ่ เหมือนฉันเดินเขาวงกตก่อนที่จะเข้าห้องพัก รีวิวห้องเข้ามาแล้วจ้ะ ที่แรกนะจ๊ะเป็นแบบโซนของแต่งตัวมีตู้เย็น ห้องคือกว้างมาก ห้องก็คือแบบตีลังกาได้ เตียงก็คือ king size ทะมองทะลุกระจกเข้าไปในห้องน้ำที่มีความ see-through มันดูแบบอังกฤษผู้ดีผู้ดี มาในส่วนของระเบียง มีความมองทะลุออกไปเจอธรรมชาติ สวน และการตกแต่งแบบเก๋ เขาก็จะมีในส่วนของคีย์การ์ด มีคูปองให้เราไปคาเฟ่คาเฟ่กินดื่มต่างๆ ก็ถึงเวลาอาหารเย็นแล้วไปทานอาหารกันจ้า ในขณะที่เรากำลังเดินไปห้องอาหาร กลางคืนโรงแรมคือสวยมาก ถ่ายรูปได้แบบแปดแสนล้านรูปจริงๆนะไม่ได้หลอก และแล้วเราก็มาถึงกันในส่วนของร้านอาหารของเขาจ้า มันดูยิ่งใหญ่กว้างขวางเข้าธีมสุดๆ อาหารที่นี่เป็นแบบสไตล์ฟิวชั่นนะครับ สั่งเป็นแกงเขียวหวานโรตีกรอบ สลัดฟัวกราส และสปาเกตตีกุ้ง มันเริ่มกันเลยจ้ะ ต้องบอกเลยว่ารสชาติของอาหารที่นี่มีความอร่อย มีความไทยอยู่เนืองๆ อร่อย นี่กดไลค์ สวัสดีเช้าวันที่สองของเรา Morning morning ในเมื่อลืมตาแล้วเราก็ต้องไปกินไปห้องอาหารกันที่เดิม แต่ตอนเช้านี้เป็นสไตล์แบบบุฟเฟ่บุฟใจ ผู้คนแบบแตกลืมๆอ่ะ บุฟเฟ่ที่นี่คือมาแบบจัดใหญ่แบบจัดเต็ม อาหารมีความเป็นนานาชาติ ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติหน้าก็อิ่มไปเลย อ่ะ ไม่เชื่อก็ดูอ่าวเนี่ยเห็นไหมข้าวต้ม นี่มีเครื่องมีอะไรมีช็อกโกแลตมีมัชเมลโล่และอบขนมปังเข้าไปอีก มีของทอดและอะไรต่างๆ นี่ต้มไข่ข้าวผัด สปาเกตตีดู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 เบเกอรี่ อาหารเช้าคือต้องมากินให้ทันด้วยนะจ๊ะเขาก็คือไม่ให้เกินเที่ยงนะจ๊ะ แล้วฉันก็จอยกับปาต้องโก แล้วฉันก็กิน กิน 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 กินข้าวไปให้มาหลุดลูกเออ เออโยกโยกโยก เมื่อเรากินเสร็จก็มาชมวิว ดูสระว่ายน้ำของเขาก่อนจ้า ความกลางป่า อ้อมทุ่งอเมซอนไป แปดสิบแสนล้านเอเคอร์ อารมณ์เหมือนเราแบบว่า เออเข้าวิชาพฤกษศาสตร์ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับพันไม้นานาพันธุ์อ่ะ เออ เธอก็ดูต้นนี้สิ มันใหญ่ โอกอาก มีลำธารไหลผ่านโรงแรม เอ้า มันทำไมมันเก๋ขนาดนี้ ในส่วนของสวนของตัวเองนั้น มีความกระจกรอบทิศ มีความเก๋กรุบถ่ายรูปแบบ เฮ้ย เธอ ฉัน ฉัน เธอ มีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆด้วยจ้า ถ้าสังเกตดูที่นี่นะ จะมีตุ๊กตาแบบอารมณ์เหมือนแบบเทพเจ้าสัตว์ มีความ wonderland เบาๆ เหมือนเราล่องลอยอยู่ธรรมชาติบนสวงสวรรค์อะไรประมาณนั้นเลย นี่มีคาเฟ่แบบชื่อดังชื่อใหญ่และสวยงาม เราไปเที่ยวกันเลย ที่แรกนะครับ เราไปกันที่ Primo Piazza จะมีค่าเข้าด้วยนะครับ ก็คือเป็นเด็ก ห้าสิบ ผู้ใหญ่ก็จะ หนึ่งร้อย ที่นี่เป็นที่เที่ยวแห่งใหม่เลยนะครับ ของเขาใหญ่เหมือนกัน เป็นการจำลองสถาปัตยกรรมจากหมู่บ้านโบราณอายุ ห้าร้อย ปีแล้ว ที่แคว้นทัสคานีนะครับ ประเทศอิตาลี ก็คือในวันที่เราไปนะครับ อากาศดีมาก เพราะว่าฝนแบบตกแบบฉ่ำๆเลย เราก็เลยแบบเดินชมเมืองถ่ายรูปต่างๆ และได้ไปให้อาหารน้องแกะ น้องแพะ น้องลา น้องหมา น้องกวางครับ
โอ้ยตอนนี้กินอิ่มหรือยังเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ มันคืออัลปาก้าจ้า
โอ้ยโอ้ยกินสุกินช้าจังเลยเนาะ
เรียบร้อยแล้วกับที่แรกเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะจ๊ะ เอ้ยวู้วีมาต่อกันเลยกับที่ทอสคานา Van Lake ใครที่มาเขาใหญ่แล้วก็ต้องไม่พลาดที่นี่เลยนะจ๊ะ ที่นี่ก็มีคาเฟ่เราก็แบบสั่งน้ำจิบเบาๆ ชมวิวแบบกินบรรยากาศแบบโอ้ยอิ่มเหมือนข้าวเลยอ่ะ เออ อ้าว อีนกนี่ เออ เออ ใช่เรื่องไหมล่ะ พื้นที่เขาใหญ่มากเลยนะครับ เห็นเขาบอกว่าแบบตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณ สองพัน กว่าไร่เลยเลยทีเดียว ดู มีพื้นที่เล่นน่ารักน่ารักแบบเป็นกิจกรรมครอบครัวกับเด็กอ้องแองอุ้งอุ้ยไป เย็นแล้วก็ต้องไปดินเนอร์กันนะโจ เรามากันที่ร้าน เมดวินชอ เป็นร้านอาหารที่ดูดีดูไฮ ในส่วนของอาหารอาจารย์นะ เป็นเกี่ยวกับแบบสเต็กเอยสลัดเอยเป็นแบบแนวฝรั่งดังงู เราก็จัดเข้าไปเลย สุบ กวบเกียบโอ้โห รสชาติคือดี ต้องขอบอกเลยว่าสเต็กคือ the best แบบจับใจอ่ะ เออ เข้าใจไหมอร่อยมาก เขาไม่ได้มีดีแค่ของคาวนะจ๊ะ ของหวานเขาก็คืออร่อย เบเกอรี่ก็คืองาม อ่ะฉันวนสักหน่อยแล้วฉันก็จะกลับแล้วฉันง่วง เออ บ๊ายบาย กลับไปเด้อ Morning เช้าวันกลับจ้า โอ้ย อากาศก็ยังชุ่มฉ่ำสดชื่นฉุดฉุด เราก็ได้ทำการกินอาหารเช้าในแบบเมื่อวาน แต่เราเปลี่ยนแบบกินเพราะมันเยอะมากกินเมื่อวานไม่หมดก็กินต่อวันนี้เจอ โอ้ยกินเข้าไปยั่ว แต่เพิ่มเติมวันนี้ก็คือเราจะไปดูรถบ้านจ้าที่เป็นแบบที่พัก
เป็นเหมือนแบบเป็นแคมป์อะ ให้คนแบบที่อยู่ที่พักรถบ้านเขาก็มาแบบใช้พื้นที่ส่วนกลาง
แกคือมันดีมาก มันเป็นส่วนตัวมาก แกมันติดริมน้ำ ดูสิ ข้างในก็คือมีความจิ้มลิ้มจิ้มใจ เนี่ย มีโซฟา มีโซนดูทีวีเอิงเอยแล้วก็เข้าไปข้างในเป็นโซนของเตียงนอน มีห้องน้ำนะจ๊ะแบบว่าแบบเฮ้ยเล็กๆน้อยๆเหมาะกับความเป็นแบบคู่รักมาอยู่ด้วยกันสองคนน่ารักก็จูจีอีอ๋อแต่ใดๆก็คือรองรับการมาเป็นหมู่คณะ มีลานกิจกรรมอารมณ์รอบกองไฟอ่ะเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ ก่อนเราจะลาจากโรงแรมไป เราก็ไปอีออกับคาเฟ่ของเขากัน ใครที่ได้มาพักก็จะได้แบบคูปองเอามาแบบเป็นส่วนลดในการซื้อกาแฟ อ่า ความกาแฟก็คือรสชาตินะมันดีนะ ก่อนกลับก็ไปทานอาหารกลางวันกันเถอะ และเรามากันในร้าน Timber Tales เขาใหญ่ เขาเป็นร้านอาหารใต้สไตล์คาเฟ่สวนป่า มีอาหารมากมายให้เลือกนะจ๊ะ มากันที่ใบเหลียงผัดไข่ รสชาติดีเลยทีเดียวจ้า ไปที่ผัดไทยเส้นจาน
อืมเปรี้ยว อร่อย
และเราก็ไปในส่วนของคาเฟ่เพื่อจะไปเก็บรูปธรรมชาติสวนป่าสวนดงพงไพรของเขา ธรรมชาติมากๆ มีไปถึงของปลาคาปลาคาปลาจ้าและปลาอื้อ จบไปแล้วกับทริปเขาใหญ่ของเรา เราจะไปเลาะที่ไหนฝากติดตามด้วยเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย